สวัสดีค่ะ วันนี้นันอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นันมาเบิกสินค้านะคะดีบูนนะคะ ก็ยังเป็นสินค้าที่ครองใจคนไทยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งดีบูนก็ยังมีเป็นสินค้าที่ดูแลในเรื่องของกระดูกและข้อโดยตรงนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับนันได้สินค้าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดีบูนยอดขายปังมากค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าทานแล้วเห็นผล มีการบอกต่อซื้อซ้ำสำหรับท่านไหนที่ยังลังเลอยู่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนได้เลยค่ะ ดีบูนมีสองแบบมีแบบแคปซูลและแบบผงชงดื่มด้วยค่ะ แบบผงชนิดผงชงดื่มของเราสกัดจากธรรมชาติเจ็ดชนิด ด้วยกันค่ะ
นะคะที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดชาล้าวลงขานะคะ ติดต่อเข้ามาปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ นันยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นั้นลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูน ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ย ในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะ จะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโกเลจินก็ตามเนี่ยเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดย
ผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานๆ ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกๆวัน ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีสำหรับกระดูกและข้อนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ